สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อกันกับแมวเหมียวเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าถึงเห็นคลิปกระแสหลายๆ คลิปนะคะพี่น้อง คือนี่ ที่เพิ่นบอกว่าล้างถ้วย ล้างจาน ล้างน้ำเดียว ปกติแมวเหมียวกะล้างสองน้ำค่ะพี่น้อง เป็นสไตล์คนไทยเนาะ บ้านเฮาต้องล้างสองน้ำหรือสามน้ำ แต่ปกติแมวเหมียวก็ล้างน้ำ ล้างเศษอาหารออก แล้วก็ล้างน้ำซันไลต์ แล้วก็มาล้างน้ำสะอาดอีกเทื่อหนึ่ง แต่บ้านพวกป้าพวกลุงเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เนาะค่ะ บ้านฝรั่งที่แมวเหมียวฮู้จัก เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ค่ะ เพิ่นสิล้างน้ำเดียวจริงๆ แต่ว่าต้องเป็นน้ำร้อนล่ะค่ะพี่น้อง จั่งอาหาร เฮาเอาเศษอาหารออกแล้วเนาะ เฮาก็เปิดหมุน หมุน หมุนไอ้ไป หมุนสุดไปเลย ให้ไปทางน้ำร้อน ร้อนจริงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ร้อนจริงๆ เนาะ ควันขึ้นเลย โอ้ ร้อน เปิดไปแล้วค่ะ เอาร้อนๆ เลยนะคะพี่น้อง ชนิดที่ว่าได้พกมือออกอะค่ะ เปิดไปเลย น้ำร้อนๆ น้ำร้อนก๊อกอยู่นี่น่ะ สิความร้อนอยู่ประมาณ 100 องศาค่ะ ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันสิมีปุ่มแดงปุ่มฟ้าเนาะ ก็ต้องระวังเล็กน้อย นี่ถือว่าร้อนค่ะพี่น้อง เอาควันขึ้นเลย เพราะว่าอยู่นี่เป็นเมืองหนาว แล้วก็อาหารอยู่นี่ค่อนข้างที่สิมีความมันจากเนยนมค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นล้างถ้วยล้างชาม เพิ่นต้องใช้แบบน้ำร้อนค่ะพี่น้อง อันนี้ถือว่าร้อนแล้วนะคะพี่น้อง ร้อน นี่คือน้ำร้อนนะคะ บ่ผิดนะคะ ที่เพิ่นสิใช้น้ำเดียว นี่ก็ นี่เฮาก็สิใส่แค่เป็นฟองเด้อพี่น้อง บ่ได้ใส่หลายคือบ้านเฮาเด้ เอาคือหมุนบ่ได้ เปิดแล้วปิดบ่ได้ โอ้ นี่ อันนี้คือ เพิ่นก็สิล้างจั่งซี้ คือล้างน้ำ ล้างเศษอาหารออกแล้วนะคะพี่น้อง จั่งซี้ เพิ่นก็ลงเลยนะ แค่เอาเป็นฟองค่ะพี่น้อง ใสกิ๊ก การล้างน้ำร้อน ข้อดีหม่องใด คือเวลาล้างน้ำร้อนแล้ว จานเขาสิแห้งเร็วค่ะพี่น้อง เห็นบ่ จานเขาสิแห้งเร็ว เพราะว่าความไขมันก็ออก ความร้อนไปเฮ็ดให้จานเฮาร้อน แล้วมันก็สิเฮ็ดให้มันแห้งเร็ว เห็นบ่ ฝรั่งเพิ่นก็สิล้างแค่นี้ ถ้าไทยเฮาน่ะก็ต้องสองสามน้ำค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่เฮามาเบิ่ง ล้างจั่งซี้แล้วเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง ถ้าเฮาวางไว้สักพักหนึ่ง จานเขาสิแห้งเร็ว อันนี้คือเฮ็ดให้เบิ่งนะคะว่า นี่ เวลาเฮาเช็ดจานเขาอุ่นๆ อยู่ค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ จานเขายังอุ่น ก็สิแห้งเร็ว เห็นบ่ โอ้ย คือบ่ไหลปื๊ดคือเพิ่น พวด เออ แห้งแล้วค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ เฮาก็เช็ดเข้าตู้ได้เลย นี่เห็นบ่ ที่เพิ่นว่าก็บ่แปลกนะคะ แต่ว่าอันเพิ่นต้องใส่น้ำร้อนค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เพราะว่าอาหารฝรั่งค่อนข้างที่สิมีความมัน และจานเฮาล้างสิแล้วบ่ค่อยมีน้ำหยด เห็นบ่ เพื่อนๆ เห็นบ่ สิบ่ค่อยมีน้ำหยด นี่เห็นบ่ คือเขาร้อนนะ มันก็เฮ็ดให้ความร้อนไล่ความชื้นออกได้เร็ว เห็นบ่ ใสกิ๊กค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นล้างน้ำเดียวก็บ่แปลกค่ะ แต่ว่าสำคัญก็คือต้องเป็นน้ำร้อนนะจ๊ะ